ฮายทักทายสบายดีจ้า พบพ้อกับจอกแก้วลูกสาวกลางวันนี้เนาะ ลูกสาวลงสาวหลาก็มีแล้วเฮาก็เป็นลูกสาวกลาง ถึงสิบ่แม่นลูกสาวกกก็เป็นลูกสาวกลางเนาะ วันนี้จอกแก้วก็พักเวียกก็เลยว่า บ่เลาะทงเลาะทา เบิ่งสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงหั้นนะมามาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาสิได้เวียกอีหยังแหน่ ขั้นแรกเลยเฮาก็ต้อง มาเลาะทงมาเบิ่งงัวจ้าอีพอบอกว่าสิมีงัว อย่ามันออกลูก มันมีงัวตัวหนึ่งมันถือพาแล้วมันสิออกลูก ก็เลยเห็นมันเลาะเบิ่งอย่ามันออกลูก นี่ บรรยากาศยากาศสภาพ อันนี้ก็คืองัว แต่ว่าบ่เป็นงัวเฮาดอก งัวอาเฮา เพราะว่าเพิ่นบ่ว่างมาเบิ่งเพิ่นก็เลยบอกว่าเออไปแวะเบิ่งในเด้อแล้วก็เกลือหมูให้แหน่เพิ่นว่าเฮาก็เลยมาเบิ่งว่า อย่ามันมีงัวออกลูก มันหลักออกลูกหั้นนะเพราะว่ามันมีตัวหนึ่งมันถือพามันใกล้ใกล้สิออกลูกแล้ว ก็เลยมาเบิ่งแต่บ่ฮู้ว่างัวเรามีจักโต สิประมาณนี้ ฮ้อนแดดฮ้อนแฮงมัน ฮ้อนไอเดียเหรอ ก็คือสิบ่มีดอกติเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าตัวใดมันสิถือเฮาก็บ่ฮู้หั้นนะว่าตัวใดมันสิออกลูกนะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้มาเบิ่งเด้อเฮาก็เลยมาเบิ่งให้ แต่ก็เบิ่งแล้วมันบ่เห็นว่าเออตัวใดมันออกลูกเฮาก็สิกลับเมือ นี่แหละเฮาก็สิกลับเมือ อันนี้ต้นผักกระเดาอืม ผักกระเดางามๆทุกคน อันนี้ต้นผักกระเดากระเดาหวานเด้ อืมสะออนเป็นแต่อยากได้เด้ แต่ว่า ดอกก็กำลังเป็นเลย อืม ผักกระเดา อู้หมดก็หลาย อยากได้ หากมันอยากบานเนี่ยแหละแต่ว่า พอดีกินเลย อันนี้กระเดาหวาน ต้นกระเดาหวาน มีต้นเดียวแหละอยู่กลางไหนาน ฮ้อน ฮ้อนแฮง เพราะว่า ยามแล้ง บ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละไร่นงไร่นาก็สิแห้งแล้ง แล้วก็ส่วนหลายบางคนเขาเจ้าก็ไปหาขุดกบขุดเขียด แต่ว่าเฮาบ่ได้ไป ก็สิ ขึ้นนั่นเมือ หาเทิงเมือนาเฮาเองสิขึ้นเมือเฮ็ดเถียงต่อ เพราะว่า เฮามีโครงการเฮ็ดเถียงแล้วก็ ที่ลงให้คลิปอัน สั้นให้ทุกคนได้เบิ่งอยู่ว่าเออเฮาเฮ็ดเถียงไปฮอดขั้นไหนและสิมาเฮ็ดเป็นคลิปยาวให้ทุกคนได้เบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้เฮา ขึ้นเมือเถียงก่อน นี่สภาพบรรยากาศอากาศน้ำหนอง หนองอันนี้ก็มันเป็นชายห้อง อันนี้ก็น้ำหนอง เลิกอยู่ได้แต่กี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ บ่ค่อยเลิกปานใดแล้วแต่ว่า น่าจะมีปลาหลายอยู่แต่ว่าเราก็บ่ทันได้ลงเพราะว่าอากาศช่วงนี้อากาศหนาว บ่ค่อยได้ลงเอาปงเอาปลาหั้นนะ สิประมาณนี้แหละ อู้แดด แดดตอนเก้าโมงสิบโมงเด้อนี่ค่ะ แต่ว่าถึงสิแดดจ้าๆแบบนี้แต่ก็บ่ได้ร้อนหยังพอพิลึกเด้อทุกคนเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาว สิประมาณนี้ นี่เข้ามาแล้วน้องอุดอีด นี่คือน้องอุดอีดที่เพิ่นเลี้ยงไว้ นี่ ตัวอุดอีดสองโตวแต่มันน่าจะถือผ้ามันอ้วน แวะให้หัวอาหารแวะเกลือแล้วแล้วเฮาก็สิเมื่อจ้าเมื่อเที่ยงถึง นี่สิประมาณนี้เลย บรรยากาศวันนี้เฮาก็สิประมาณนี้เลย อันนี้ก็คอกงงคอกงัวแต่ว่าช่วงยามแล้งส่วนหลายเขาเจ้าบ่ได้เอางัวเข้าคอกเลยทุกคนเพราะว่าเอาไปผูกอยู่กลางไร่นาเพื่อให้มันมีให้มันอัน ขับถ่ายหรือว่า อันให้มันเอาฝุ่นเอาแบบว่าฝุ่นคอกอะนะออกไปใส่โดยที่เราบ่ต้องขนก็คือเอางัวเอาควายไผมีสัตว์เลี้ยงต่างๆเอาไปผูกใส่ไร่นาแล้วก็ ให้มันถ่ายอิหยังลง ใส่ไร่นาแล้วก็ให้มัน อันเป็นฝุ่นเลยหั้นนะทุกคนมันจั่งบ่เสียเวลาของคนนี่ก็ มีโตมาหน่อยพร้อมอยู่ในขุม ก็บ่ได้อันนั้นเพราะว่า ก็สิประมาณนี้เลยบรรยากาศหน้าเฮา ยามแล้งค่ะเพิ่นจะเอางัวเอาควายเอาสัตว์เลี้ยงต่างๆนะไปผูกอยู่ไร่นาเพื่อให้มันมีฝุ่นมีปุ๋ยใส่ไร่นา แต่ว่ายามฝนแล้วเพิ่นก็จะเอาเข้ามาเพราะว่ายามฝนเราจะเฮ็ดการกสิกรรมหรือว่าการปลูกข้าวปลูกอิหยังหั้นนะ มีแต่ยามแล้งแบบนี้เอาไปผูก เพิ่นแต่กี้เพิ่นก็จะผูกแบบว่า ผูกอันแต่ละไร่นาแต่ละไร่นาหั้นนะเพื่อ ให้มันมีฝุ่นมีปุ๋ยก็คือแบบว่าผูกไร่นานี่จักสองสามคืนแล้วก็คอยหมุนหมุนหมุนเวียนไปให้มันครบทุกไร่นาหั้นนะทุกคน สิประมาณนี้แต่ได้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับหัวจิงคงหัวจิงไข่ตะคงตะไคร้อิหยังให้จอกแก้วในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้จอกแก้วเฮ็ดคลิปเพื่อได้มาลงแบบ เฮ็ดคลิปกะเฮ็ดคลิปบ้านๆนี่แหละเฮ็ดคลิป ทั่วไปเฮ็ดคลิปบ้านๆแบบว่าบรรยากาศบ้านๆหรือว่า อันคลิปอันกระทรวงเกษตรบ้านเฮาแบบนี้ก็บ่ได้มีคลิปแบบว่าเวอร์วังหรูหราอีหยังแต่ก็ชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ชีวิตบ้านๆเฮาแบบนี้ ก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน